โลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ วิธีสังเกตคนที่มีเศษกรรมมาเกิด กับคนที่มีบุญลงมาเกิด ต่างกันอย่างไร ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ หลายๆครอบครัวรู้สึกดีใจที่มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาในบ้าน บางบ้านเห่อลูกมาก ถึงกับนิมนต์พระมาทำบุญถวายสังฆทานที่บ้านถึง7 วันก็มี แต่บางบ้านจัดงานฉลอง เมา7 วัน 7 คืนก็มี เมื่อพูดถึงเรื่องของการเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็อดตั้งข้อสังเกตไม่ได้ว่า แม้จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน แต่เหตุใดคนเรานั้นจึงแตกต่างกัน อะไรเป็นสิ่งกำหนดความแตกต่างของคนเรา คำถามเหล่านี้ถ้าหากไม่พบพระพุทธศาสนาย่อมไม่มีทางรู้ความจริงได้เลย คำสอนในพระพุทธศาสนาได้ส่องทางให้เรามองเห็นว่าความแตกต่างของชีวิตนั้นเป็นเรื่องน่าฉงน มนุษย์เกิดมาในโลกใบเดียวกัน แต่ไม่รู้ความเป็นมาของตนเองเหมือนกัน ไม่รู้ว่าโลกใบนี้อยู่ที่ใดของจักรวาลเหมือนกัน ไม่รู้ว่าตายจากโลกนี้ไปไหนเหมือนกันทุกที่ในโลกนี้มีปริศนาให้ค้นหาคำตอบเต็มไปหมด ยกตัวอย่างเช่น บางคนเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา แต่บางคนกลับมีชีวิตได้ออกมาลืมตาดูโลกภายนอก บางคนเกิดมาแข็งแรง แต่บางคนเกิดมาพิการแต่กำเนิด หูหนวกตาบอด บางคนเกิดมาก็รวยเลย แต่บางคนเกิดมาแม้แต่น้ำนมจากมารดาก็ไม่มีจะกินบางคนเกิดมาในชาติตระกูลสูง แต่บางคนเกิดมาเป็นลูกชาวบ้าน บางคนโตมาจากพ่อแม่เดียวกัน ทำงานเดียวกัน คิดเหมือนกัน วิธีการเดียวกัน ผลปรากฏว่าอีกคนหนึ่งเจ๊ง อีกคนหนึ่งกลับรวย แล้วที่ฉงนมากขึ้นอีกก็คือ ในขณะที่เราเกิดเป็นคน แต่อีกหนึ่งชีวิตกลับมาเกิดเป็นสุนัขในบ้านยิ่งเป็นความแตกต่างที่ชัดเจน ความแตกต่างเหล่านี้มีให้เราเห็นอยู่เป็นปกติ ถ้าเราไม่เก็บมาคิด ก็จะไม่ใส่ใจอะไร แต่ถ้าเราตั้งเป็นข้อสังเกต เราจะพบว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปของมันอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้จะเอาคำตอบจากที่ไหน การที่เราได้พบพระพุทธศาสนา ทำให้เราได้พบคำตอบว่ากฎประจำโลกนี้คือกฎแห่งกรรม สำหรับความแตกต่างของชีวิตก็ขึ้นอยู่กับกรรมประจำตัวบุคคล ดังนั้นการที่คนเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน แต่ได้รับความสุขทุกข์ไม่เท่ากัน ก็ยืนยันได้ว่าผลกรรมมีจริง และส่งผลข้ามชาติได้จริง หลวงพ่อรูปหนึ่งท่านเคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องของกรรมไว้ว่า คำว่ากรรมเป็นคำกลางๆไม่ได้หมายถึงดีหรือชั่วเพราะกรรมแปลว่าการกระทำแต่พอขึ้นชื่อว่าการกระทำแล้วย่อมมีผลเสมอเหมือนกับเราอิ่มเพราะอะไรเพราะกินถ้าไม่กินก็หิวถ้าไม่นอนก็ง่วงถ้านอนก็หายง่วงกรรมในที่นี้จึงเป็นคำกลางๆซึ่งแปลว่าการกระทำยังไม่ได้แยกออกจากคำว่าดีหรือชั่วแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าทำแล้วเป็นต้องมีผลเสมอ ยกตัวอย่างเช่นเด็กที่ถูกทำแท้งถ้ามองกันผิวเผินก็จะมองว่าตัวเด็กเองไม่รู้เรื่องผิดที่พ่อแม่ไม่ตั้งใจจะให้เกิดก็เลยไปทำแท้งเด็กเลยอายุสั้นแต่ว่าพระองค์ไม่ทรงสอนให้มองผิวเผินเช่นนั้นทรงให้มองลึกและตั้งเป็นข้อสังเกตว่าในเมื่อโลกนี้มีพ่อแม่ตั้งเยอะแยะแต่ทำไมเด็กคนนี้ไม่ไปเกิดทำไมจะต้องมาเจาะจงมาเกิดในพ่อแม่ที่จะทำแท้งด้วยสาเหตุก็เพราะว่าเด็กมีกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตติดตัวมาแต่ชาติปางก่อนเมื่อมาเกิดเป็นคนด้วยเวรที่เคยชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ชักนำให้มาเกิดในท้องของแม่ที่ชอบฆ่าสัตว์อีกเหมือนกันแม่กับลูกเวรต้องพอกันจึงจะไปอยู่ด้วยกันได้ไปเข้าท้องเขาได้ไม่อย่างนั้นเข้าไม่ได้ พอเข้าไปแล้วแม่ก็แพ้ท้องอยากฆ่าสัตว์บางพวกนี่แม่แพ้ท้องแล้วอยากจะกินเลือดสดๆถ้าไม่ได้กินเลือดสดๆไม่หายแพ้ท้องบางพวกหนักเข้าไปอีกพอแพ้ท้องแม่อยากจะทำอย่างไรแม่อยากจะรีดลูกออกทำแท้งทิ้งเสียเลยนี่กรรมหนักเข้าไปอีกดูภาพความจริงให้ชัดผลกรรมมันส่งผลมาลึกและซับซ้อนกว่าที่เราเห็นแล้วบางช่วงเวรยิ่งส่งผลชัดคือเมื่อคนมีบาปจากเวรปาณาติบาตมาเกิดมากขึ้นในบ้านเมืองในช่วงนั้นก็จะเกิดการผลักดันให้เกิดกฎหมายทำแท้งเสรีขึ้นมา ทำไมเป็นอย่างนั้นถ้าไม่เจอพระพุทธศาสนาเรื่องนี้เราจะมองไม่ออกคำตอบก็คือเพราะว่าคนประเภทที่มีกรรมฆ่าสัตว์มีเยอะคนปาณาติบาตมาเกิดมากเข้าไปในท้องพ่อท้องแม่ส่งผลให้มีการพยายามจะเขียนกฎหมายฆ่าเพื่อจะทำแท้งออกมาให้ได้ ทีนี้ก็มาดูว่าขณะที่คนมีบุญมาเกิดแล้วแม่เป็นอย่างไร พระพุทธศาสนาบอกไว้ชัดเจนว่าเมื่อคนมีบุญจะมาเกิดผลบุญก็จะพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่ครอบครัวนั้นด้วยแน่นอนว่าแม่จะตั้งตารอวันรอคืนเมื่อไรหนอ เราจะมีลูกกับเขาบ้าง ทำบุญทำทาน ก็จุดธูปเทียนอธิษฐาน ขอให้ได้ลูกดีๆมาเกิดเถอะ พอใครเขาจุติจากสวรรค์ เมื่อถึงคราวจะต้องมาเกิด เขาก็เลือกแม่ได้อย่างดีเยี่ยมเลย เลือกแม่ใจบุญ พอเข้ามาอยู่ในท้องเท่านั้น ดีทั้งแม่ทั้งลูก กำลังของบุญของคนนั้นเป็นเรื่องแปลก พอเข้ามาอยู่ในท้องแม่ เวลาแม่แพ้ท้องทำอย่างไรก็ไม่หาย ยกเว้นว่าถ้าได้ตักบาตรเมื่อไร แม่ก็จะหายแพ้ท้องทันที ตรงนี้ก็ฟ้องว่าเด็กที่มาเกิดนี่ ภพที่แล้วเขาก็เป็นนักทำทาน พอเข้ามาเกิดในท้องแม่ พอแม่แพ้ท้องก็บังคับกับแม่ว่า ถ้าได้ตักบาตรเมื่อไรก็จะหาย หรือได้กินขนมนมเนยแล้วก็หาย ไม่นึกอยากกินเลือดสดอย่างกับบางคน พวกที่สวดมนต์ภาวนามาข้ามชาติ พอเข้าท้องแม่ปั๊บแล้วก็ แม่แพ้ท้อง แล้วรู้สึกอย่างไร ก็ถ้าได้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะหาย แม่สวดมนต์ไปนั่งสมาธิไป ลูกที่อยู่ในท้องก็ชุ่มหัวอกหัวใจตามเข้าไปด้วยทั้งแม่ทั้งลูก เพราะฉะนั้นความแตกต่างของคนในโลกนี้ก็มีผลมาจากผลกรรมในอดีต และผลกรรมในปัจจุบันทั้งสิ้น ส่วนหนึ่งเราแก้ไขไม่ได้ เพราะติดตัวเรามาจากอดีต อีกส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นใหม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงย้ำนักย้ำหนาว่า เราอย่าได้ก่อเวรเพิ่ม มิเช่นนั้น บาปที่เราก่อในวันนี้จะตามไปส่งผลเราอย่างแน่นอน ในวันข้างหน้า ขึ้นชื่อว่ากรรมชั่ว แม้เพียงเล็กน้อย ไม่ทำเสียดีกว่า ในเมื่อชีวิตของเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ก็ต้องตั้งใจละเว้นความชั่ว ทำความดี กลั่นใจให้ผ่องใสในชาตินี้ให้มากๆ บุญที่เกิดจากการทำความดี ได้ชักนำให้เราไปเกิดในภพชาติเบื้องหน้า เราจะได้มีความถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และสติปัญญาที่เฉียบแหลมติดตัวไป รวมทั้งได้ไปเกิดในครอบครัวที่อบรมปลูกฝังศีลธรรมให้เราด้วย ซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกภพทุกชาติที่ต้องไปเกิดอีกต่อไปในข้างหน้า จนกว่าจะหมดกิเลสในชาติใดชาติหนึ่งนั่นเอง ในทำนองเดียวกันถ้าพ่อแม่ต้องการได้คนมีบุญมาเกิดเป็นลูก ก็ต้องตั้งใจทำแต่ความดี ละเว้นอบายมุขและหมั่นสวดมนต์ทำภาวนาให้ใจผ่องใสเสมอ เพื่อเป็นหลักประกันว่าบุญในตัวพ่อแม่กับบุญในตัวลูกที่มาเกิดมีมากพอใกล้เคียงกัน และนั่นก็จะทำให้พ่อแม่ได้คนมีบุญมาเกิด มาเป็นสมาชิกครอบครัว เป็นมิ่งขวัญกำลังใจของครอบครัว สืบไปนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ